ดีจ้า มื้อนี้ดนๆเทื่อเดมากับบอสสองคนเลยพี่น้อง วันนี้พาบอสมาซื้อของนะคะ
ไม่เคยมานะเนี่ย อยู่ใกล้บ้านแต่ไม่เคยมา แต่รู้สึกว่ามัน เป็นตาฮักไหมของมันจริงหลาย
มาลุกจุกจิก อ่ะเลิศนะคะ อุ้ยของหลายอยู่เด้อ เข้ามาข้างใน บอสมันมาหา ของซื้อแบบตั้งโต๊ะอย่างนี้ใช่ไหมพี่น้อง แบบโต๊ะ จะตั้ง เป็น ฉากเป็น backdrop อะไรประมาณนี้นะคะ
ตัวสีดำจะมีเก้าอี้ตัวนี้เข้ามาใหม่ค่ะ
นานๆทีพาบอสมานะคะ มีเจอเยอะมากนะคะ ล่าสุด บอสข่อยเหมาหลายอย่างเลยพี่น้อง ของเต็มหลังรถพี่น้อง โอ้ย คนสวยมาแล้ว สวยมากคุณน่ะ คุณมาคุณจะตื่นติ เบิ่งของหลาย ค่ารถเอามาหลายๆกว่านี้บอสแล้วก็สิซื้อหลายกว่านี้ เยอะเลยค่ะ
สามีก็เต็มห้องแล้ว
โอ้ยไม่ต้องห่วงอันรถน่ะเขามาส่งและบ่
ตรงแล้วนี่
ไม่ได้เจอนะ
เต็มห้องแล้ว
เต็มห้องแล้ว เดี๋ยวมาแอบส่องดูก่อนนะจ๊ะ
ให้เขาจัดเตรียม เดี๋ยวเขาจัดเตรียมมัน
ด้านใน นี่ไง เฟอร์นิเจอร์ก็เริ่มมาส่งแล้วจ้า โอเค นะจ๊ะ จะมีโฟกซองนะจ๊ะคืนนี้
ไร้คุณภาพ
เต็มบ้านเลยค่ะ ออเดอร์ของนะคะ ซอยเหลือกันให้พี่น้องเมื่อคุณ ทีมงานเรานะคะ แม่เอ๋ก็ช่วยตั้งแต่เช้านะคะ พี่โอ๊ตพี่ยาว พี่หนึ่ง พี่โอ พี่พงษ์พี่มิ่ง ตัวเล็กนะคะ เอาแพ็คที่ดีเด้อยาวเด้อ อย่าลืมเด้อ
อุเดียปวด
สิไปอีตรงอีโตบ่ได้เด้อ
ตัวเล็กกับพี่เย้าอุเดียปวด
ผู้ใส่ออเดอร์บ่
ตรงนี้ซีนอย่างเดียว เออ
คัดเกินท่านขาดบ่ คัดเกินท่านขาดกับสองคนนี่ละติ
ท่านสิบอกแม่หรือว่าแม่เอาใหม่ติดใหม่เราติดลังต่อลัง
เบอร์ดิป้าผู้เลี้ยงลูกแม่ หุย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อุ้ยไม่อยู่เลี้ยงลูก ไหนเขาเรียกตัวอะไร
แมงมุมก็ยุ่มหลังคาแมวกินตาหมาหลักกระทุ้งก้น
โอ้
ก็มาอ่าง
เอาเสียวมาอ่างเออมาอ่างเมีย
ไหน อู้ อันนี้แมงมุม อันนี้อะไร ทุ่งไง
ทุงทุง
ทุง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 เจ้ารู้จักบ่ทุงทุงซาฮุระน่ะ ที่เป็นตัวการ์ตูนตัวเป็นไม้อ่ะ
ใครเป็นคน
ทุงทุงใช่ไหมทุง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 
ใครวาดทุงทุง
หนูจะวาดสี
เอารูปแบบใดนี่
หนูจะวาดสี
มาลบยังไงอะเกียว
หนูจะวาดสี
อ๋อ เอาไปแล้ว
ไปแล้ว
เอาไปพี่มาร์ควาดใหม่ไป
เอาสมัยเฮามันบ่มีได้จากสิเนาะ
วาดใหม่หน่อย
อีหลี
วาดใหม่หน่อย
บ้านใหม่หน่อยโอ้ย
เกี่ยววาดทุงทุงมาเร็ว
ไม่อยู่ไหมไปแม่มีเพลงเจ้าพร้อมเด้
โอ้โอ้เออลืมไป
สุดใจพุ่นเด้อ
ก็อยากมาหา
อุ้ยแม่หนูแม่เราเป็นผู้หญิงแล้วแม่